กราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพิจิก ซึ่งเป็นการพยากรณ์ดวงแบบรายเดือน ประจำเดือนตุลาคมค่ะ สำหรับท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 1 ถึง 30 พฤศจิกายน ถือว่าตัวท่านเองนะคะ เกิดราศีพิจิก ตามหลักการวิชาการของไพ่พรหมยานนะคะ เรามาเริ่มรายการกันเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะไพ่ชุดนี้เป็นของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกนะคะ อาจารย์ของอาจารย์บีซีคลายใจเองค่ะ เรามาเริ่มรายการกันเลยนะคะ โอมอัคคีพาหูปุพังสักการะวันทนังครูบาจาริยังจาริยเทวามุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะสุเขนะจะชมามีหัง สาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะ ดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้จะต้องคอยระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ค่ะ เดี๋ยวอาจารย์บีซีคลายใจนะคะจะอ่านไพ่ให้กับเพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกได้รับชมกันนะคะ มารับชมกันค่ะว่าดวงชะตานะของชาวราศีพิจิกในเดือนตุลาคมนี้ ดวงชะตาของท่านเป็นอย่างไรบ้างนะคะไพ่ใบแรกนะคะโอ้โหได้องค์เทพพระอินทร์ค่ะ ไพ่ใบแรกบอกมาเลยนะว่าดวงชะตาของชาวราศีพิจิกเนี่ยในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ตัวท่านเองมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ดีมากๆเลยทีเดียวเห็นไหมไปเหนือล่องใต้ไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ได้รับการปกปักรักษาคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ซึ่งอยู่ปลายทางค่ะ การตัดสินใจต่างๆของชาวราศีพิจิกเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ ช่วงนี้ตัวเองตัวของชาวราศีพิจิก สามารถเป็นผู้ที่เป็นนักบริหารจัดการได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะเห็นไหมองค์เทพพระอินทร์โอ้โห ไพ่สวยงามมากๆเลยทีเดียวค่ะ ต่อมานะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวอาจารย์บียิปซีคลายใจจะเลือกไพ่ออกมาอีกหนึ่งใบค่ะ มารับชมกันว่า ดวงการเงินของชาวราศีพิจิกเป็นอย่างไรคะ นะคะโอ้โหได้ไพ่แล้วนะคะ องค์เทพบุตรยุติธรรมค่ะท่านผู้ชมไพ่ใบนี้เขาบอกเลยนะว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองค่ะ มีทำการค้าขายทำธุรกิจกิจการงานนะคะอยู่ในช่วงขาขึ้นตลอดกาลเลยทีเดียวนะมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นสามารถบริหารจัดการการเงินการทองได้อย่างดีเยี่ยมค่ะการเงินการทองอยู่ในช่วงขาขึ้นและชาวราศีพิจิกเองก็สามารถบริหารนะคะการเงินให้อยู่ในระดับดีอยู่ในเกณฑ์ดีได้ตลอดเดือนตุลาคมนี้เลยทีเดียวค่ะนะคะแถมซ้ำเนี่ยธุรกิจการค้าขายนะคะ เป็นเทน้ำเทท่าขายดิบขายดีเหมือนเทน้ำเทท่าเลยทีเดียวท่านผู้ชมนะคะเนี่ยลงทุนสิ่งใดก็ตามนะคะ มีคือได้กำไรนะลงทุนแล้วได้กำไร บริหารการเงินการทองก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะคะหากท่านใดที่มีเกณฑ์การเงินเนี่ยนะเกณฑ์การเงินเกณฑ์การทองของท่านอยู่ในระดับดีอย่างนี้อยู่แล้วนะคะชาวราศีพิจิกให้ตัวท่านเองนะคะนำเงินเนี่ยนะอันนี้อาจารย์ขออนุญาตไม่ชี้นำนะคะแต่ว่าพูดตามความเข้าใจของอาจารย์เองก็คือให้นำเงินเนี่ยไปนะคะลงทุนกับทองคำแท่งนะคะไปซื้อทองไปซื้อทองคำแท่งไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ซื้อที่ดงที่ดินนะคะดีมากๆเลยทีเดียวหรือท่านอาจจะไปซื้อกองทุนต่างๆค่ะในไพ่บอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยการลงทุนของท่านเนี่ยมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จนะคะชาวราศีพิจิกการลงทุน ชาวราศีพิจิกอยู่ในเกณฑ์ดีตามไพ่บอกดังนั้นนะคะเพื่อความปลอดภัยชาวราศีพิจิก ต้องเข้าไปศึกษาค้นคว้าหาความรู้เกี่ยวกับในด้านของการลงทุนในด้านต่างๆด้วยค่ะนะโอ้โหไพ่สวยงามมากสรุปคือการเงินการทองอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะการเงินการทองไม่ขาดมือค่ะนะ ต่อมาค่ะท่านผู้ชมมารับชมกันต่อว่าไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนญาณพิโมกเนี่ยบอกอะไรอีกนะคะ เดี๋ยวอาจารย์บีเนี่ยเลือกไพ่มาหนึ่งใบนะโอ้โหได้ไพ่โมราท่านผู้ชมคะไพ่โมราเนี่ยเขาบอกว่าช่วงนี้การปฏิสัมพันธ์นะคะกับคุณแม่นะคะคุณแม่อาจจะค่อนข้าง อารมณ์หงุดหงิดง่ายนะคะดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะต้องคอยดูแลเอาอกเอาใจใส่สุขภาพพลานามัยคุณแม่เยอะๆพาคุณแม่ไปวัดไปวาพาคุณแม่ไป รับประทานอาหารนอกบ้านพูดคุยกับคุณแม่ให้เยอะๆนะคะ สำหรับการปฏิสัมพันธ์ระหว่างเครือญาติพี่น้องก็เช่นกันช่วงนี้นะคะ ราศีพิจิกเองก็ต้องใจเย็นอย่าวูบวาบอย่าวูบวาบนะคะ ชาวราศีพิจิกเนี่ยเป็นผู้ที่ชอบเข้ามารับชมคลิปของอาจารย์เบยิปซีคลายใจนะคะดังนั้นเนี่ยตัวท่านเองเนี่ยมีความเป็นผู้นำแห่งด้านจิตวิญญาณดังนั้นตัวท่านเองต้องทำอารมณ์ให้เบิกบานแจ่มใสเอาไว้เสมอนะคะเพื่อว่าการปฏิสัมพันธ์ระหว่างคุณแม่ญาติพี่น้องและเพื่อนสนิทมิตรสหายของคุณจะได้อยู่ในระดับที่ดีนะคะนะช่วงนี้อาจจะหงุดหงิดง่ายสักหน่อยหนึ่งนะคะกับบุคคลที่อาจารย์เบยิปซีคลายใจได้กล่าวมาแล้วค่ะต่อมานะคะชาวราศีพิจิกมารับชมกันต่อว่าไพ่อันศักดิ์สิทธิ์เนี่ยของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกเนี่ยบอกอะไรอีกนะคะ สำหรับไพ่องค์พระแม่ลักษมีนี่โอ้โหดีมากเลยนะตัวเป็นความโชคดีของชาวราศีพิจิกและมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนค่ะจากบุคคลต่างๆทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรดังนั้นนะชาวราศีพิจิกหากตัวท่านเองทำธุรกิจใดๆก็ตามหรืออาจจะอยู่ในหน่วยงานและองค์กรใดๆก็ตามนะคะช่วงนี้เนี่ยเป็นจังหวะดี มีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนได้รับความเชื่อมั่นเชื่อใจจากเพื่อนร่วมงานนะคะจากบุคคลต่างๆที่อยู่ในวงสังคมนะคะทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรค่ะเรียกว่าดีเลยทีเดียวศัตรูไม่มีนะคะเกณฑ์การเดินทางไปยังต่างถิ่นต่างแดนปลอดภัยอุบัติเหตุไม่มีค่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองนะคะตลอดการเดินทางเลยทีเดียวค่ะ นะแม่แค่มารับชมกันต่อว่าไพ่พรหมยานบอกอะไรกับนะคะชาวราศีพิจิกอีกค่ะไพ่ชุดนี้เขามีอายุอานามนะคะ มากกว่า23ปีแล้วนะคะโอ้โห ได้ไพ่ พระรามกับนางสีดานะคะโอ้โหเนี่ยเขาบอกเลยนะว่าช่วงนี้ชาวราศีพิจิกนะคะหากตัวท่านเองมีไอเดียมีโครงการใหม่ มีเรื่องราวใหม่ให้รีบสรรสร้างและลงมือทำในทันทีนะคะเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นเนี่ย ชาวราศีพิจิกจับแล้วนะคะมีโอกาสประสบความสำเร็จค่ะ อย่างแน่นอนเลยมีโอกาสที่จะ เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมนะคะขึ้นมาอย่างรวดเร็วเพราะไพ่บอกเลยว่าตัวชาวราศีพิจิกเองมีความรักมีความตั้งจิตตั้งใจมีระเบียบมีวินัยในสิ่งนั้นอย่างแท้จริงเลยทีเดียวแล้วก็มีความอดทนนะคะมีความมุ่งมั่นตั้งจิตตั้งใจมีความคล่องเนื้อคล่องตัวมีความคล่องแคล่วในการต้องการสร้างสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมนะคะและมีโอกาสประสบความสำเร็จท่านผู้ชมคะช่วงนี้เนี่ยตัวท่านผู้ชมเองได้รับความรักใคร่ได้รับความเมตตาปราณีนะคะจากบุคคลต่างๆทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรดังนั้นเนี่ยให้รีบสรรสร้างลงมือทำขึ้นในทันทีนะคะและแบ่งปันเรื่องราวดีๆเหล่านี้ไปยังทุกๆคนในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ค่ะนะต่อมาค่ะมารับชมกันต่อนะโอ้โห พลังงานของครูบาอาจารย์เข้ามาค่ะท่านผู้ชมนะฮะตั้งจิตดีๆค่ะ โอ้โหได้พระนางสุรสวดีไม่ว่าตัวท่านเองจะมีปัญหาอุปสรรคใดๆนะคะชาวราศีพิจิกช่วงนี้เนี่ย ประทานโทษค่ะ ช่วงนี้เนี่ยเป็นจังหวะดีเป็นโอกาสดีที่ชาวราศีพิจิกสามารถดึงศักยภาพดึงความสามารถนะคะของชาวราศีพิจิกเองมา บริหารจัดการมาดำเนินการมาแก้ไขปัญหาอุปสรรคและสามารถกระโดดข้ามความท้าทายเนี่ยต่างๆไปได้อย่างดีนะคะสังเกตในไพ่นะฮะมีผู้หลักผู้ใหญ่มีผู้ช่วยมีบุคคลต่างๆให้การผลักดันให้การสนับสนุนตลอดเวลาเลยทีเดียวนะคะเป็นจังหวะดีเป็นโอกาสดีเป็นความโชคดีของชาวราศีพิจิกนะคะโอ้โหช่วงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าหยิบจับสิ่งใดก็ ลื่นไหลลื่นปลื้ดดีนะคะอาจารย์เบยิปซีคลายใจขออนุญาตนำคำว่ารื่นปลื้ดของยานแม่ปรินนะคะแก้ววัชรพลมาใช้หน่อยค่ะ ยานแม่ปรินแก้ววัชรพลเนี่ยเป็นเจ้าของรายการทฤษฎีกลับหลังหันนะคะทางช่อง YouTube ค่ะรายการรวยเฮงเก่งดีนะคะอาจารย์เบยิปซีคลายใจ แนะนำเลยนะคะให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปรับชมนะเอามารับชมต่อค่ะ โอ้โหเป็นความโชคดีของชาวราศีพิจิกอีกแล้วนะฮะช่วงนี้เนี่ยความรักอยู่ในเกณฑ์ดีมีความเข้าจิตเข้าใจดีมากเลยทีเดียวนะคะกับคนรักคนพิเศษนะสำหรับท่านใดที่แต่งงานกันแล้วเนี่ยก็มีความเข้าจิตเข้าใจกันนะคะกับคนรักคนพิเศษนะอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวท่านผู้ชมนะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้แต่งงานเกณฑ์การแต่งงานก็เริ่มใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีแล้วนะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีใครเลยนะคะบางท่านอาจจะเจ็บปวดรวดร้าวในความรักนะคะบางท่านเนี่ยรักเคยมีบาดแผลใช่ไหมไพ่ใบนี้นะไพ่พระพรหมฤาษีบอกว่าตอนนี้ความรักเริ่มดีแล้วนะ บาดแผลต่างๆเริ่มจะ แห้งแล้วนะคะเริ่มดีแล้วความรู้สึกเริ่มดีแล้วนะคะแต่ในไพ่บอกว่ายังช่วงนี้ยังไม่มีใครเข้ามาในชีวิตนะคะอาจต้องรอสักพักค่ะนะสำหรับท่านใดที่กำลัง ศึกษาเรียนรู้อยู่หรือว่าปฏิบัติหน้าที่อยู่นะคะและยังไม่มีใครเลยในไพ่ก็บอกว่าอีกสักพักหนึ่งนะจึงจะมีโอกาสได้พบคนรักคนพิเศษนะคะสำหรับสายฝอก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะในเดือนตุลาคมนี้เนี่ยตัวชาวราศีพิจิกเองมีโอกาสได้พบคนพิเศษที่เป็นชาวต่างชาตินะคะและสำหรับท่านใดที่มีธุรกิจกิจการงานเป็นของตัวเองในไพ่ใบนี้บอกเลยนะคะว่าหุ้นส่วน partner ของคุณเนี่ยจริงจังจริงใจกับคุณมากๆนะคะชาวราศีพิจิกแหมไพ่ดีนะเนี่ยไพ่สวยงามมากๆเลยทีเดียวค่ะต่อมานะคะเดี๋ยวอาจารย์เบยิปซีคลายใจเลือกไพ่อีกหนึ่งใบนะคะมาดูซิว่าในเรื่องของสุขภาพพรรณนามัยนะคะของชาวราศีพิจิกเป็นอย่างไรโอ้โหเนื่องจากว่าชาวราศีพิจิกเองนี่นะคะเป็นผู้ที่ มีจิตวิญญาณที่สูงส่งเป็นผู้ที่มีความเข้าจิตเข้าใจในด้านของพลังงานที่อยู่ในที่สูงๆเนี่ยดีมากนะคะ สุขภาพพลานามัยของชาวราศีพิจิกอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะช่วงนี้เกณฑ์การเดินทางไปยังต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะปลอดภัยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองชาวราศีพิจิกเนี่ยเป็นอย่างดีค่ะและยิ่งหากชาวราศีพิจิกรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยดวงดีดีอย่างนี้นะคะให้มันสร้างบุญมันสร้างกุศลค่ะเสริมบารมีให้กับตัวเองอยู่ตลอดนะคะมันสวดอิติปิโส มันสวดพระคาถาเงินล้านมันสวดมนต์ บทสวดของสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะชินบัญชรนะคะโอ้สวดสักเก้าจบท่านผู้ชมดีมากๆเลยทีเดียวเนี่ยนะโอ้โหช่วงนี้บุญบารมีบุญกุศลนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณค่ะจิตใจมีความแข็งแกร่งแข็งแรงดังนั้นเนี่ยพอจิตใจดีจิตใจมีความเอิบอิ่มอิ่มเอมใจ จิตใจอยู่ในที่สูงนะคะ จึงส่งผลให้ชาวราศีพิจิกเองเนี่ยสามารถเชื่อมโยงเชื่อมต่อกับพลังงานดีๆที่พระผู้สร้างมอบให้นะคะโอ้โหทำให้สุขภาพพลานามัยแข็งแรงดีมากจิตใจดีมากค่ะอยู่จุดไหนมุมไหนของโลกใบนี้นะคะมีความสุขตลอดเวลาค่ะท่านผู้ชมโอ้โห ไพ่สวยงามมากๆนะคะไพ่สัจธรรมค่ะนะเขาเรียกว่าเดินทางไปไหนมาไหนก็ปลอดภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองดีตลอดเวลาค่ะชาวราศีพิจิกต่อมานะคะมารับชมกันต่อว่าไพ่พรหมยานอันศักดิ์สิทธิ์เนี่ยบอกอะไรอีกนะคะสำหรับไพ่นี้ใบนี้นะคะองค์พระแม่อุมาค่ะท่านผู้ชมค่ะต้องคอยจัดฮวงจุ้ยให้เหมาะสมอยู่ตลอดเวลานะคะสิ่งใดที่กีดขวางการเดินทางของการเงินแล้วก็เก็บใส่ลังเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยนะสิ่งเหล่านั้นจะกีดขวางการเดินทางของการเงินทำให้เงินไม่เข้าบ้านนะคะหรือท่านใดมีสถานประกอบการก็เช่นกันค่ะทำสถานประกอบการให้สวยงามเอาไว้นะคะเห็นไหมองค์พระแม่อุมาบอกมาเลยสำหรับสุขภาพพลานามัยของคุณพ่อให้ระมัดระวังในด้านของการวิงเวียนศีรษะนะคะ สำหรับสุขภาพพลานามัยของคุณแม่ให้ระมัดระวังในด้านของเอ็นข้อต่อนะคะเห็นไหมหรือแม้กระทั่งในด้านของการวิงเวียนศีรษะเช่นกันค่ะนะคะท่านผู้ชมระมัดระวังโดนมีดบาดด้วยคุณแม่นะคะคุณแม่อาจจะยังเข้าครัวอยู่นะฮะต่อมาค่ะท่านผู้ชมมารับชมกันต่อว่าไพ่พรหมยานบอกอะไรอีกนะคะโอ้โห สำหรับไพ่ใบนี้เขาบอกว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยเป็นผู้ที่มีความคล่องแคล่วนะคะ ไหวพริบดีมีความฉลาดมีความสุขุมพิรภาพดีธุรกิจกิจการงานต่างๆของชาวราศีพิจิกอยู่ในเกณฑ์ดีมากค่ะหยิบจับสิ่งใดช่วงนี้ประสบความสำเร็จค่ะด้วยตัวของท่านเองโอ้โหเป็นผู้ที่เรียกว่าเป็นคนเก่งนะคะเป็นผู้ที่มีความสามารถนะคะดังนั้นเนี่ยชาวราศีพิจิกจึงสามารถดึงศักยภาพดึงความสามารถของตัวเองเนี่ยออกมาใช้นะคะได้อย่างเต็มที่ The show must go on นะคะต่อมาค่ะท่านผู้ชมมารับชมกันต่อว่าไพ่พรหมยานอันศักดิ์สิทธิ์เนี่ยบอกอะไรอีกนะคะ สำหรับไพ่ใบนี้นะคะพระ อรุณเทพบุตรนะคะเขาบอกว่า สิ่งใดที่ชาวราศีพิจิกได้ตัดสินใจแล้วนะคะด้วยความมุ่งมั่นด้วยความแน่วแน่ด้วยความชัดเจนนะฮะสิ่งนั้นจะ นำพาความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลเนี่ยมาสู่ตัวชาวราศีพิจิกค่ะและสิ่งที่ชาวราศีพิจิกได้ตัดสินใจเอาไว้อย่างแน่วแน่มีโอกาสเกิดขึ้น อย่างแน่นอน 100% ในเดือนตุลาคมนี้นะคะก็เรียกว่าวางแผนเอาไว้อะไรไว้ต้องการสรรสร้างสิ่งใดไว้นะคะโอกาสประสบความสำเร็จสูงเลยทีเดียวท่านผู้ชมนะคะมาค่ะมารับชมกันต่อว่าไพ่พรหมยานนะคะบอกอะไรกับชาวราศีพิจิกอีกค่ะโอ้โหไพ่สวยทุกใบเลยวันนี้นะสำหรับไพ่อุ้ยตายและคุณพระช่วยใบนี้คือเทพธิดาแมงป่องเป็นไพ่ประจำตัวของชาวราศีพิจิกนะคะ เขาบอกว่าชาวราศีพิจิกเองเนี่ย นะให้มีสติอยู่กับเนื้อกับตัวอยู่ตลอดเวลา นะคะหากมีโอกาสเนี่ยให้ไปฝึกเจริญสตินะคะ มีการนั่งสมาธินะคะหรือตัวท่านเองเนี่ยนะ ปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระนะคะ ถือศีลห้า ถือศีลแปดหรืออาจจะบวชชีก็ได้นะคะท่านที่เป็นผู้ชายก็บวชพระได้ช่วงนี้นะฮะจะช่วยให้ดวงชะตา มีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลดีสำหรับบุคคลที่ ไม่สามารถไปบวชได้นะคะก็ให้มันปฏิบัติธรรมไหว้พระไหว้เจ้านั่งสมาธิอยู่กับบ้านหรือไปปฏิบัติธรรมตาม ศาสนาได้นะคะช่วงนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองตัวท่านดีมากๆพลังงานดีมากๆเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชมนี่ไหมดีมากๆเลยช่วงนี้ทำสิ่งใดก็มีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะได้ดั่งใจนึกคิดสมดั่งใจปรารถนานะคะ ถูกไหมพร้อมกับความมั่งคั่งความร่ำรวยก็ตามมาด้วยได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนนะคะจากบุคคลต่างๆทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรโอ้โหไพ่สวยงามมากๆนะคะดวงดีมากๆเลยทีเดียวชาวราศีพิจิกโอ้โห ดวงของท่านดีมากๆเลยทีเดียวค่ะนะ และอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกจบลงแล้วค่ะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกๆท่าน ทุกๆคนทั่วโลก โดยเฉพาะชาวอเมริกาไอซ์แลนด์นอร์เวย์ฮ่องกง Korea รัสเซียจีน ลาวกัมพูชาเวียดนาม พี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทย และพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกค่ะ เข้ามารับชมคลิปดีๆ ของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันครั้งใด ก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามกดขอบคุณ และกด Super Thanks ให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ ก่อนจากกัน อาจารย์เบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลก โชคดี มีความสุข มั่งคั่ง ร่ำรวย ทั้งยามหลับและยามตื่น และกลับมาพบกับคลิปดีๆ ของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไป กราบสวัสดีค่ะ